สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับแซมมี่เช่นเคยนะคะ ทางช่อง Happy Holiday สุขสันต์วันหยุดค่ะทุกคน ที่จริงไม่ใช่วันหยุดนะคะ แต่ว่าช่วงโควิดเชื่อว่าหลายๆคนคงไม่กล้าออกไปข้างนอกนะคะ ก็เลยอยู่หอกันดีกว่าค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำเมนูสไตล์เด็กหอกันนะคะทุกคน ซึ่งก็คือเมนูผัดกะเพราเห็ดถอบนั่นเองค่ะทุกคน ไม่แน่ใจว่ามันจะอร่อยไหมคะ แต่ว่าก็ต้องลองค่ะทุกคน คิดว่าน่าจะอร่อยนะคะ ลองไปดูวัตถุดิบและอุปกรณ์การทำเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เตรียมวัตถุดิบอุปกรณ์กันเสร็จแล้วนะคะ มาดูวัตถุดิบกันค่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะก็คือเห็ดถอบของเราค่ะทุกคน เห็ดถอบนะคะ ทุกคน ถ้าลูกใหญ่ๆหน่อย เราก็จะหั่นครึ่งนะคะ ทุกคน หั่นครึ่งนะคะ ทุกคน ถ้าลูกเล็กๆไม่ต้องหั่นแล้วนะคะ อย่างที่สองก็คือผัดกะเพราค่ะ อย่างที่สามก็คือไก่บดนะคะ ทุกคน วันนี้เราไม่ได้ใช้หมูบดนะคะ เราใช้ไก่บดแทน อย่างที่สี่ก็คือถั่วฝักยาว อย่างที่ห้าก็คือพริกที่เราตำค่ะทุกคน จะตำใส่กระเทียมแล้วก็ดอกของใบกะเพราด้วยนะคะ ค่ะ ตามไปดูกันเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนการทำแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็รอน้ำมันเดือดนะคะทุกคน ต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะ น้ำมันใกล้จะเดือดแล้ว เราก็จะใส่พริกกันนะคะทุกคนที่เราตำเมื่อกี้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็จะได้กลิ่นหอมของดอกกะเพรานะคะ คั่วให้สุกก่อนค่ะ จะมืดหน่อยๆนะคะทุกคน จากนั้นเราก็ใส่ไก่บดนะคะทุกคน ไม่ใช่หมูบดนะคะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ตอนนี้เราก็ได้กลิ่นหอม ดอกกะเพราแล้วค่ะ ใส่ไก่บดไปเลย คั่วไก่บดให้สุกนะคะทุกคน ให้หอมสุก ตอนนี้ไก่บดใกล้จะสุกแล้วนะคะ เยอะมากทุกคน นี่แล้วก็ใส่น้ำมันหอยนิดนึง นะคะทุกคน ตามความต้องการแล้วนะคะทุกคนปริมาณเท่าไหร่ ใส่น้ำมันหอย จากนั้นใส่รสดีนะคะ ใส่ผงนัวนิดนึง อายินาโมโตะ จากนั้นเราก็ใส่เห็ดถอบค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวเลยนะคะ คั่วให้สุกค่ะ มันจะมืดๆหน่อยค่ะทุกคน ถ้าใครสงสัยตรงไหนก็เข้ามาเม้นต์กันได้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ซอสฝาเขียวนิดนึงนะคะ ใช้แทนซีอิ๊วขาวแล้วกันค่ะ สไตล์เด็กหอนะคะทุกคน น้ำตาลนิดนึง เริ่มได้กลิ่นหอมแล้วนะคะทุกคน จะสุกแล้ว ต้องรออีกสัก 5 นาที น่าจะสุกค่ะทุกคน สีสันน่ากินมากนะคะทุกคน แต่ในกล้องดูเหมือนมืดๆอ่ะ เริ่มจะสุกแล้ว ได้กลิ่นหอม ของเห็ดถอบ ใบกะเพรานะคะ ใส่ไปเลยค่ะ กะเพราเยอะมากวันนี้ใบกะเพราเยอะมาก หล่น กลิ่นหอมเห็ดถอบแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มใกล้จะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองชิมดูก่อนค่ะว่ารสชาติขาดอะไรบ้าง ที่แน่หอมมาก ชิมดูนิดนึงค่ะ ใส่เกลือเพิ่มค่ะทุกคน เมื่อกี้รสชาติมันจืดไปนิดนึง ตอนนี้ก็น่าจะสุกแล้วทุกคน เราจะปิดแก๊สแล้ว เราจะปิดกระทะแล้วค่ะ ดูสีสันนะคะทุกคน เห็ดถอบเน้นๆเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ผัดกะเพราเห็ดถอบของเราก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน สีสันน่ากินมากนะคะทุกคน เมื่อกี้มันจะมืดๆไปนิดหนึ่ง ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้ ตามนี้นะคะทุกคน ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลองทำกินได้ค่ะ ค่ะ เมนูผัดกะเพราของเราหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กะเพราเห็ดถอบค่ะ ค่ะก็เสร็จกันแล้วนะคะทุกคนกับเมนูผัดกะเพราเห็ดถอบค่ะทุกคนมันก็อร่อยอย่างที่คิดจริงๆนะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะสนใจอยากทำเมนูผัดกะเพราเห็ดถอบนะคะสามารถมาเม้นข้างล่างนี้ได้เลยค่ะทุกคนเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะทุกคนสัญญาว่าจะตอบทุกๆเม้นเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะทุกคนช่อง Happy Holiday ค่ะ วันนี้นะคะช่อง Happy Holiday ก็ขอลาเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ